สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำคุกกี้กัปตันคาเวียร์กันนะ ก็เป็นคุกกี้แบบ epic ตัวล่าสุดของ patch รอบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูแล้วกันนะว่าตัวคาเวียร์ตัวนี้มันมี skill ความสามารถยังไงเก่งขนาดไหน แล้วเราควรจะจัดท็อปปิ้งยังไงให้กับตัวคาเวียร์นะคะ งั้นก่อนที่เราจะไปดูไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคุกกี้กัปตันคาเวียร์นะคะ เป็นคุกกี้ระดับ epic สายระเบิดอยู่ในตำแหน่งกองกลางของทีมนะคะ วันนี้ที่เราจะใช้ก็จะเป็นคาเวียร์สี่ดาวแบบปลุกพลังนะ ก่อนหน้านี้เรารู้สึกจะสุ่มไปแล้วเนาะก็ได้ประมาณสัก สองถึงสาม ดาวนี่แหละ อันนี้เราก็ไปสุ่มเพิ่มมานะคะ ในส่วนความสามารถของกัปตันคาเวียร์ตัวนี้นะคะ จะมี skill ที่ชื่อว่าตอร์ปิโด Black Shark นะ การทำงานของตัว skill นะคะ จะยิงตอร์ปิโดสามลูกใส่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำสุด แล้วก็มอบ buff ลดเอฟเฟกต์ให้แก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอีกด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อตอนตอร์ปิโดโจมตีใส่ศัตรูมันจะทำการระเบิดแล้วก็สร้างความเสียหายบริเวณรอบๆด้วยนะ แล้วทำให้ติด buff ลดพลังป้องกันอีกด้วยนะคะเลเวล skill ของเราตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณเลเวลเจ็ดสิบนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของตัว skill นะคะ ความเสียหายเป้าหมายของตอร์ปิโดนะ ถ้าเป็นตัวคุกกี้ปกติอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเป็นตัวมอนต่างๆเนาะ ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อะไรก็จะเป็นความเสียหายในบริเวณที่ตอร์ปิโดทำการระเบิดเนาะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ในส่วนของตัวท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับตันคาเวียร์ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นตัวท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง สี่ ชิ้น แล้วก็ตัว cool time อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำจริงๆ ถ้าเพื่อนจะใช้ตามนะคะ เราคิดว่าเพื่อนควรจะใช้เป็นลดความเสียหายทั้ง ห้า ชิ้นไปเลยดีกว่า แต่ว่าที่เราใส่ไป สี่ ชิ้นเนี่ย เพราะว่าเรามันมีเท่านี้จริงๆ เราก็เลยเออ adapt มาเนาะให้เป็น cool time อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ส่วนเอฟเฟกต์รองนะ เราจะเน้นที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ เราใช้ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูการออก skill ของตัวกัปตันคาเวียร์นี้สักหน่อยละกันนะคะ ว่ามีการออก skill ยังไง นี่ ดูไปเลย นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะปล่อยตอร์ปิโดออกไปเนาะ แล้วก็มันก็จะได้พวก buff เพิ่มพลังโจมตีนะคะ แล้วก็อัตรา critical ด้วยนะ อีนี่ นี่ก็จะแบบนี้เลยนะสำหรับทีม arena ที่เราจะเลือกใช้กับกัปตันคาเวียร์คราวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเซตทีมนี้เลยนะ ตัวแรกนะคะ แนวหน้าจะใช้เป็นตัวฟินองเชียร์ยืนคู่กับตัวบาวชูก้านะคะ แล้วก็กองกลางนะ จะเป็นตัวกัปตันคาเวียร์ยืนคู่กับตัวแบ็คเพอร์นะคะ แล้วก็แนวหลังของเราจะเป็นตัวน้องยูนิคอร์นนะสำหรับตัวสมบัติของเซตทีมนี้นะคะ เราใช้เป็นตัวคัมภีร์แว่นตาแล้วก็นาฬิกานุ่มนิ่มนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองลงให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าสำหรับเซตทีมนี้อ่ะพอไปลงกับเพื่อนทีมอื่นๆแล้วอ่ะจะเป็นยังไงบ้างนะ ทีมแรกที่เราจะเจอนะคะ เราจะเจอกับทีมตัวไวท์เบอร์รี่เนาะเดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วเอ้ย โอ้โห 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 นัว ไม่เห็น skill ของกัปตันคาเวียร์เลยตอนนี้ เอ้ย ติดตันด้วยอ่ะ เอ้ย เอ้ย ไหนกัปตันคาเวียร์ โอ้ย ตันอีกแล้ว ได้ออก skill ไหม นี่ เอ้ย นี่ โอ้ย อุ้ย ได้ออก skill ไปแค่สองครั้งเองมากัปตันคาเวียร์ของเรา จะได้ปิดฉากไหม เฮ้ย ทะเลกลืนกิน นั่นแหละ เอ้ย โอ้ยยัง โอ้ย เมื่อกี้ของตัวแวมไพร์มันไร้เทียมทานนะ โอ้โอ้ติด โอ้ เรียบร้อยสำหรับ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ อันดับหนึ่งของเราเนาะก็จะเป็นตัวกัปตันคาเวียร์นะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนนะรองลงมาก็จะเป็นตัวแบ็คเพิร์นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถึงเมื่อกี้เรารู้สึกว่าจะออก skill ประมาณสัก สองสาม รอบนี่แหละ แต่เราก็ damage ประมาณล้านแปดเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อทีมที่สองกันเลยดีกว่านะคะ ทีมนี้เราจะเจอเขาจะปิดตัวหน้าเนาะ แล้วก็เป็นตัวกลางนะคะ แต่ว่าจะเปิดไว้จะเป็นตัวหอยนางรมนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นแนวเรียกลูกน้องแหละสำหรับทีมนี้นะคะ ไงมาละ อ๋อเขาใช้เป็นตัวไวท์บอดี้กับตัวเอสเปรสโซ่นะ เออ โอ้โห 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 หนัว โอ้ โอ้โห เอ้ย คาเวียร์ของเราจะได้ออก skill ไหม ออกไปทีเดียวเองอะ เอ้ย ตันอีกแล้ว ตันอีกแล้ว ตันบ่อยเหลือเกิน ตันเก่ง ตันเก่ง เอ้ย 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 นั่นแหละ กัปตันคาเวียร์ โอ้ย ตัน แต่มันก็แอบสูสีกันอยู่เหมือนกันนะตอนเนี้ย เอ้ย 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 นั่นแหละ กัปตันคาเวียร์ จัดการเลยลูก เอ้ย ทะเลกลืนกิน นั่นแหละ เอ้ย ทีเดียว หายไปแทบครึ่งหลอดเลยอะ เอ้ย เอ้ย นั่นแหละ อันอืม จะได้ปิดฉากไหมกัปตันคาเวียร์ เอ้ย เอ้ย เหลือตัวสุดท้ายแล้วอ่ะ เหลือตัวเวเวอรี่ตัวสุดท้ายแล้ว เอ้ย เรียบร้อยสำหรับตัว damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ อันดับหนึ่งของเราก็จะเป็นตัวแบ็คเพิร์นะ แต่ว่ารองลงมาก็เป็นตัวคาเวียนะ ก็เมื่อกี้จากที่ดูอ่ะมันโดน stun บ่อยไปหน่อย ตัว skill ก็เลยไม่ค่อยได้ออกนะคะ แบบว่าเอะอะก็ stun stun อย่างเดียวเลยนะ แต่คิดว่าถ้าได้ออกอาจจะเยอะกว่านี้นะสำหรับตัว damage นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกสักทีมหนึ่งแล้วกันนะคะ ทีมนี้เราจะเจอเป็นแท้งยืนคู่เนาะต้องจะเป็นตัวไวบอดี้ยืนคู่กับตัวฟินองเชียนะคะ แต่ว่าที่ปิดไปเราคิดว่าน่าจะมีแบ็คเพิร์อีกสักตัวหนึ่งแหละ แต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปรอลุ้นแล้วกันเนาะ อ๋อ เขาใช้เป็นตัวบาวชูก้ากับตัวเอสเปรสโซ่นะคะ เออ มา มารอลุ้นกัน เอ้ย โอ้โห ติด แอบติดใบนิดนึงเนาะ เอ้ย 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 ก็ ก็ได้อยู่นะ ถ้าจากที่ดูโอ โอ แต่ว่าก็ติดตันบ่อยเหมือนกันนะ เอ้ย นั่นแหละ เอ้ย เอ้ย นั่นแหละ เอ้ย ปล่อยไป เอ้ย เออ โห ใบรัว ใบรัว เอ้ย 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 จะได้ออก skill ไหม จะได้ออก เอ้ย นั่นแหละกัปตันคาเวียร์ เอ้ย ทะเลกลืนกิน เอ้ย เอ้ย ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เมื่อกี้คือแบบว่าวูบวาบมากอะ เฮ้ย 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 ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันแอบสูสี เอ้ย สำหรับตัว damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ อันดับหนึ่งของเราก็จะเป็นตัวแบ็คเพร์ลเนาะ รองมาก็จะเป็นตัวบาชูก้านะ แต่ว่า เอ้ย กัปตันคาเวียก็ถือว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าก็ออก skill อยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ติด stun บ่อยมาก เออ เฮ้ย แต่ว่า damage ก็เลยได้น้อยนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะเฮ้ย แต่พลาดจริงๆนะเมื่อกี้แบบน่าเสียดายแบบอีกนิดเดียวจริงๆอะ ก็จบไปนะคะสำหรับคลิปแนะนำตัวละครคุกกี้กัปตันคาเวียร์ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าเราจะให้เราแนะนำจริงๆอะ เราคิดว่าก็ควรจะปั้นไว้บ้างนะคะสำหรับตัวคาเวียร์ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ damage แรงใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าจะต้องปั้นจริงๆนะคะ เราคิดว่าควรจะไปเน้นตัว cool time เพิ่มอีกหน่อยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราลองใช้ไปแล้วอะ การออก skill มันอาจจะช้าไปหน่อยเนาะ ว่าจะต้องไปเพิ่มตรงจุดนั้นนะคะ แล้วให้มันออก skill เร็วๆขึ้นนะ แต่ว่าถือว่าเป็นตัวที่โอเคสำตัวหนึ่งเลยนะสำหรับตัวคาเวียร์ตัวนี้นะคะ ไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ